สวัสดีครับผมพายแมชชีน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับผม หลังจากคลิปก่อนๆก็เนี่ยครับผมที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ว่าจะ ไปย้ายเจ้าเครื่องกดเสาเข็ม สี่หกศูนย์ นะครับ สี่ร้อยหกสิบ ตันมา ก็ ผมก็ไปย้ายมาเรียบร้อยนะครับนี่ ตอนขึ้นก็มืดนะครับผม ตอนลงก็ค่ำนะครับ กว่าจะขึ้นรถได้ก็ ห้าทุ่มนะครับผมนี่มาลงก็ มืดเลยนะครับผมนี่ก็ ผมก็มาประกอบ เดินเดินมาแล้วก็มาใส่ก้อนน้ำหนักไว้นะครับนี่ นี่ครับผม อันนู้นก็ ที่ผมขับอยู่ก็ มีชุดมาประจำแล้วนะครับ ผมก็ประจำชุดนี้เลย ประจำทีมนี้ไปเลยนะครับเครื่องนี้ไป นี่ครับผมหน้างานเดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็เหลือใส่หน้าหนีบนะครับ เสร็จแล้วก็เดินไปนู่นแหละครับผม นู่นนะครับผม เดินไปใกล้ๆกันนู่นนะครับผมเริ่มตั้งแต่นู่นเลย นี่ครับหน้างานอันนู้นก็กดได้เยอะแล้วนะครับ กองดินครับขุดบ่อจมลงไปนะครับผมเนี่ยกองดินเยอะนะครับสูงท่วมหัวเลย นะครับผมหน้างาน นี่ก็เป็นก้อนน้ำหนัก เครื่อง สี่ร้อยยี่สิบ ตันนะครับนี่ มาลงวันนี้มา เที่ยวหนึ่งนะครับมาเทรลเลอร์หนึ่งผมก็ยกลงไว้ตรงนี้ให้นะครับ อย่างที่เรียนไปนะครับผมหน้างานนี้ลุมสามนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ตันน่าจะย้ายประมาณวันอาทิตย์นี้นะครับ เนี่ยครับผมหน้างาน เนี่ยครับผม อันนี้ผมเดินกด test ไว้นะครับเดินรอบเลยนะครับ เดินรอบ หน้างานเลยนะครับสิบสองต้นนะครับนี่ อันนี้กด test เดี๋ยวอันนี้ก็เทปูนไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะมา ทดสอบ เสาเข็มนะครับผม โยนตุ้ม ว่าได้ รับแรงเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่สวยรู้อยู่ครับประกอบเสร็จ ก็ปกติก็กดเข็มสี่ร้อย ก็แต่งตัวชั้นเดียวอันนี้ครับผม โอเคครับยังไงก็ฝาก กดติดตามได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผม ช่องนี้ก็สายอาชีพครับ เป็นการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับล้วนๆครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ